ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็ วันนี้นะครับพอดีผมไปดู เอกสารเก่านะครับที่ผมเคยทำคอร์สเอาไว้นะครับ ก็ทำร่วมกับ Big Bunny นะครับเป็นคอร์สทุนสำหรับคนทำงาน full time นะครับ ก็คอร์สนี้มันก็ จบไปแล้วนะปิดไปแล้วแต่ผมดูแล้วเอกสารก็น่าจะยังมีประโยชน์นะครับก็เลยขอเอามาแชร์นะครับ มา บอกเล่าเป็นคลิปนะครับไปติดตามกันเลยนะครับ โอเคหุ้นคืออะไรนะก็ เอาแบบสไตล์ step by step เลยนะครับ หุ้นเนี่ยก็คือ เนื้อหานะหุ้นคืออะไรก่อนนะแนวคิดว่าทำไมเราต้องลงทุนหุ้นเราซื้ออะไรนะ เราซื้อหุ้นเนี่ยคือเราซื้ออะไรนะครับแล้วก็ ได้เปรียบ ในหุ้นเทียบกับ asset อื่นๆอสังหาทองคำนะครับ อยากเป็นนักลงทุนแต่ต้องทำงานประจำนะส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นอย่างนี้กันนะครับผมเองก็ ผ่าน ช่วงเวลาแบบนี้มาก็คือต้องทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ลงทุนไปด้วยนะครับ ผมก็ผ่านช่วงเวลานี้ประมาณ10ปีนะกว่าจะออกมาจากงานประจำนะครับมาเป็นนักลงทุนเต็มตัวนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติตอนนี้เรายังเป็นนักลงทุนเราอยากยังต้องทำงานประจำอยู่แต่เราอยากลงทุนด้วย แบบนี้ควรจะทำยังไงนะครับ ก็คือ <coughs> ก่อนอื่นก่อนนะบางคนคิดว่าเฮ้ยลาออกมาลงทุน อย่างเดียวเต็มเวลา full time เท่นะครับเท่ดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าขอให้คิดดีๆนะก็คือผมอยากจะบอกก่อนว่าข้อดีของการทำงานประจำเนี่ยก็คือเรามีเงินสดทุกๆเดือนนะ ก็คือตอนที่ผมทำงานประจำเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้งานประจำผมเนี่ยมันก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะที่จ่ายปันผลทุกเดือนเลย นะก็ลองไปดูสิว่ามีหุ้นตัวไหนที่จ่ายปันผลทุกเดือนมีไหมไม่มีนะครับ ฉะนั้นงานประจำเนี่ยเราต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินก่อนก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้อง active ก่อนออกแรงทำงานให้ได้เงินนะครับบางคน อยากจะข้าม step ไงโดยเฉพาะอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่หน่อยนะครับ ก็อยากจะข้าม step ไม่อยากทำงานประจำไม่อยากเป็นลูกน้องใครนะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธความคิดนี้นะก็เป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ว่า แล้วเราจะเอาเงินจากไหนล่ะ ใช่ไหมคำถามนะเพราะว่านอกจากคนที่บ้านมีฐานะนะ ถ้าไม่มีฐานะเนี่ยเราก็ต้องทำงานก่อนนะครับการลงทุนเนี่ยหาหุ้นกินปันผลคืออะไรนะมีคนถามมาเยอะนะครับก็คือ ให้เงินทำงานนะครับ ผลิตเงินให้เราโดยไม่ต้องทำงานนะ คือพอเรามีเงินมาใช่ไหม <coughs> จะหลักหมื่นหลักพัน หลักแสนแล้วแต่นะครับ แล้วเราก็เอามาลงทุนหุ้นนะครับ ซื้อกิจการกิจการเนี่ยมีคนทำงาน นะครับคนก็ทำงานไป นะแล้วก็มีผลกำไรใช่ไหมครับก็ปันผลออกมาเนี่ยก็คือ เราก็ให้เงินทำงานตอนผมทำงานประจำเราออกแรงทำงานนะครับ active แต่ พอเรามีเงินจากงานประจำแบ่งออกมาลงทุน นะครับ เราก็ให้เงินมาทำงานให้เราบ้างนะก็อย่างหุ้นบางตัวที่ผมซื้อช่วงทำงานประจำเนี่ย ถ้าถือมาถึงตอนนี้ก็ขึ้นมาหลายเท่านะครับ ก็คือเหมือนกับมันทำงานให้กับเราเนี่ยแหละนะครับ ทีนี้อยากเขาเรียก passive income นะครับอยากเป็นนักลงทุนระยะยาว การทำงานประจำตอบโจทย์อย่างยิ่งนะในมุมมองผมเองก็ผ่านมานะครับเพราะว่า เราได้เงินเดือนนะครับหักค่าใช้จ่ายเอามาเงินลงทุนต่อยอดเนี่ยตรงนี้มันจะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนเราจะไม่มีกระแสเงินสด แบบนี้แบบงานประจำนะครับ เราก็อาจจะประกอบอาชีพอิสระอะไรแล้วแต่แล้วมาลงทุนแต่ว่าความแน่นอนมันก็ไม่เท่ากับการทำงานประจำใช่ไหมฮะ หมายถึงแน่นอนในแง่ที่ว่าเราได้เงินทุกเดือนนะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองในงานเนี่ย มันก็จะเริ่มไม่แน่นอนบ้างได้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยนะฮะ ทีนี้ยามเกษียณเนี่ยพอเราหมดแรงทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะได้มีเงินปันผลไว้หล่อเลี้ยงชีพเรานะครับ ต่อ หุ้นคืออะไรนะก็ หุ้นเนี่ยพูดง่ายๆคือมันเป็นตราสารที่ออกโดยห้างหุ้นส่วนเอาพูดกันภาษาชาวบ้านนะครับก็คือเหมือนผมอาจจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ผมไม่มีตังค์ใช่ไหมครับผมก็ออกเป็นหุ้นสัก10หุ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหาคนที่อยากร่วมหุ้นกับผมสัก10คน ผมก็กำหนดเลยว่าราคาต่อหุ้นเท่าไหร่ คือกำหนดตามอะไรกำหนดตามที่ผมอาจจะกำหนดตามว่า ผมต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่อย่างเช่นผมต้องใช้เงินลงทุน100บาทเพื่อมาสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวสมมุตินะ <laughs> ก็คือหุ้นละ10บาทแบบเนี้ย นะครับก็คือหุ้นในนิยามนี้นะครับ หุ้นทุนหุ้นสามัญ common stock นะก็คือหุ้นที่เราซื้อขายนั่นแหละในตลาดหุ้นนะเอาง่ายๆเลยนะอย่าไป ซับซ้อนอันนี้มันก็จะเป็นภาษาเขียนนะครับ เราพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านแล้วกันเนาะหุ้นสามัญหรือหุ้นเนี่ยมันก็คือหุ้นที่เราซื้อขายในตลาดหุ้นนี่แหละนะ หุ้นบุริมสิทธิ์หุ้นกู้คือพวกเนี้ยโอเคเป็นความรู้นะครับแต่ว่าก็เอาที่เราเป็นประโยชน์ละกันเนาะผมก็จะข้ามๆไปบ้างไม่งั้นมันจะยาวนะ <coughs> หุ้นในความหมายของการลงทุนนะอ่ะก็อย่างที่อธิบายไปเช่น เอาหุ้น A มีจำนวน10,000หุ้นซื้อไว้1,000หุ้น เราเป็นส่วนหนึ่งในกิจการนี้ 10% นะครับถ้า10,000หุ้นเนี่ยกำไรหุ้นละ1บาทปันผลออกมานะเราก็จะได้เงินปันผลจากกำไรตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายง่ายๆนะครับ นะผมขอขยับกล้องนิดนึง <laughs> โอเคนะครับแนวคิดการลงทุนกับมหัศจรรย์ในการทบต้นนะ ก็ อาจจะมี <laughs> ไลน์มาขัดจังหวะบ้าง นะครับผลจำลองใน Excel นะครับว่าหาผลตอบแทนทบต้นประมาณ20ปีนะครับ โดยที่ผมเริ่มต้นลงทุนด้วยเงิน 100,000 นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นไปปีละ 100,000 นะครับ โดยแบ่งผลตอบแทนเป็น 5% 10% 15% 20% นะอันนี้จะเป็นการจำลองเฉยๆนะ ลงทุน20ปีนะเดี๋ยวเราให้ดูว่าเป็นยังไงนี่เป็นแบบนี้เลยนะ ก็ 5% 10% 15% 20% เงื่อนไขนี้นะก็คือ 100,000 นะครับ เพิ่มเข้าไปปีละ 100,000 นะ เเนี่ย สูงสุดนะถ้าเราทำได้ 20% ต่อปีนะ ปีที่20 18 ล้านนะครับ <laughs> เป็นแบบนี้เลย นะลงทุนทบต้น 20 ปีนะอันนี้เป็นแบบจำลองที่ จะใช้คำว่า perfect ก็ได้นะแต่ความเป็นจริงคือมันจะมีขึ้นมีลงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ที่เราทำแบบนี้เพื่อต้องการให้เห็นภาพนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราทำได้แค่ 5% นะเนาะซึ่งก็ผมว่าทำได้นะในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ได้ตั้ง3ล้านนะ ก็ถือว่าเป็นเงินล้านอ่ะนะเราจะได้เงินหลักล้านเนี่ยในช่วงประมาณปีที่9ละนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าลงไปสักเดือนละแสนปีละแสนก็ตก เดือนละไม่ถึงหมื่นนะครับ มหัศจรรย์ในการทบต้นเนี่ยเห็นไหมผมก็สรุปมาให้ละว่าสุดท้ายเนี่ยสูงสุด18ล้าน <laughs> นะบางคนบอก โอ้ยพี่แว่นมันทำไม่ได้หรอกนะ <laughs> ก็ผมทำได้นะ ก็ยอมรับว่าอาจจะน้อยคนที่ทำได้แต่ว่าเราไม่ต้องไปคาดหวัง แรงขนาดนั้นนะเราก็เอาแบบเบาๆนะเอาแค่แบบ ได้ผลตอบแทนดีกว่าดอกเบี้ยเงินฝากแค่นี้ นะแล้วก็เป็นการเก็บเงินในตัวนะแต่ถ้าเราในเรื่องจริงของชีวิตเนี่ย เวลาเราลงทุนไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นนะ มันจะเก่งขึ้นไปเองเพราะว่าอะไรเพราะว่ากฎหมื่นชั่วโมงนะกฎหมื่นชั่วโมงคือเราทำอะไรครบหมื่นชั่วโมงเราจะเริ่มเก่งขึ้นนะ อ่ะนะตัวอย่างหุ้นเติบโตทบต้น CPALL นะก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็น ตัวอย่างสุดคลาสสิกนะเริ่มต้น20 บาทปัจจุบัน64นะ AOT นะครับปัจจุบัน54นะตอนนี้มากกว่านั้นด้วยทั้งที่เจอโควิดนะ <laughs> แนวคิดนะครับ ก็แนวคิดลงทุนก็ลงทุนได้หลายวิธีก็คือเลือกหุ้นลงทุนจากเทรนด์การเติบโตของกิจการหรือจะอ่านงบการเงินก็ได้ประเมินมูลค่าหุ้น วางแผนการลงทุนกรอบระยะเวลาการลงทุนนะครับซื้อหุ้นแล้วก็ขายทำกำไรนะในแนวคิดของการเก็งกำไรนะครับ แนวคิดที่2คือซื้อหุ้นเพื่อชนะเงินเฟ้อก็คือเราซื้อสะสมนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับก็คือต้องถือยาวอย่างน้อย 5-10 ปี หาหุ้นที่ปันผลสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็จนแบบพอร์ตมันโตจน สามารถที่จะเอาเงินปันผลไปมาอยู่ได้ละ เดือนละหมื่นสองหมื่นอะไรว่าไปนะเราถึงคิดที่จะลาออกนะครับควรจะลงทุนในอุตสาหกรรมที่ เติบโตหรือว่าลงตัวแล้วในระดับหนึ่งนะครับ <coughs> เราซื้ออะไรนะ ก็เราซื้อกิจการนะไม่ใช่ซื้อหุ้นนะครับคิดเสมอนะคิดแบบนี้เราก็จะหากิจการที่ดีเพื่อลงทุนไม่ได้หาหุ้นมาซื้อๆขายๆอย่างเดียวนะครับการลงทุนระยะยาวคือการซื้อกิจการที่เอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับเงินเฟ้อ 3% ต่อปีถ้ากิจการเติบโต 5-10% ต่อปีเราชนะเงินเฟ้อนะ ภาพระยะยาวกิจการที่เติบโตติดต่อกัน 20% ต่อปีเนี่ยมันจะโตภายใน3เป็นเท่าตัวภายใน 3.5 ปีนะ เราไปคำนวณกันดูนะครับ ข้อได้เปรียบนะครับในการลงทุนหุ้นเทียบกับ asset อื่นๆนะผมทำเป็น stack ให้เลยก็คือหุ้นใช้ <coughs> เงินน้อยก็ซื้อได้ อสังหาต้องมีเงินดาวน์นะ ทองคำไม่มีปันผลหุ้นมีปันผล หุ้นซื้อง่ายขายคล่องอสังหาบางทีก็ไม่ค่อยคล่องนะเวลาจะขายจะเอาเงินบางที ก็ไม่ง่ายนะครับทองคำต้องหาที่เก็บผลตอบแทน สามารถทำได้ 10-15% สำหรับหุ้นนะ ทองคำอสังหาเนี่ย ก็ใช้เก็งกำไรนะครับ สรุปนะครับลงทุนหุ้นระยะยาวเหมาะกับพนักงานกินเงินเดือนนะผมคิดว่านะ แล้วก็เงินเดือนประจำเนี่ยถือเป็นรายได้ที่มั่นคงไม่ควรมองข้ามนะครับ เงินเหลือเอามาลงทุนให้ทบต้นนะครับเลือกลงทุนหุ้นนะครับที่จะชนะเงินเฟ้อในระยะยาวนะครับ หุ้นดีกว่าอสังหาในแง่มุมของผมนะบางคนอาจจะบอกอสังหาดีกว่าไม่เถียงนะไม่เถียง แต่ว่ามันดีกว่าตรงที่ต้องใช้เงินมันใช้เงินน้อยไม่ต้องดูแลมากนะครับ หุ้นดีกว่าทองตรงที่มีเงินปันผลทองไม่มีเงินปันผลนะบางคนบอกทองดีกว่าก็ไม่เถียงเหมือนกันนะครับไม่ได้ว่านะครับ ลงทุนหุ้นให้ทบต้น 10-20 10-20 ปีสม่ำเสมอเห็นเงินล้านแน่นอนครับผม confirm นะ <laughs> ยกเว้นเราถอน หรือลงทุนหุ้นผิดตัวนะแล้วมันลงอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนการบินไทยอย่างเงี้ยนะ <laughs> คือคุณจะลงทุนเงินคุณคุณไม่ดูให้ดีนะ ก็ผมว่าโทษใครไม่ได้นะ เราต้องโทษตัวเองเพราะว่าเราก็เป็นคนจิ้มซื้อขายเองอะนะ <laughs> ไม่ได้ไปขายมาบังคับนะโอเคประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แนะนำหนังสือมองหาหุ้นเติบโตตัวต่อไปนะครับ หนังสือเล่มนี้นะก็จะรวบรวมนะครับ แนวคิดการลงทุนมองหาหุ้นเติบโตนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ ก็ ในหนังสือเนี่ยก็จะมีทั้งการหาหุ้นสินทรัพย์แฝง หาหุ้นเติบโต หาหุ้น turnaround นะครับ รวมหมดทุกอย่างเลยนะ หาหุ้นเติบโตตัวต่อไปห้ามพลาดนะครับ ดูที่รายละเอียดที่ตะกร้าในแว่นช็อปที่คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ